งวดนี้ชัดๆ อาตี๋สำเภาทอง งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มาตามสัญญาค่ะ ชุดนี้คลิปนี้เพื่อนๆรอกันเยอะ เพราะจากผลงานที่ผ่านมาปังมาตลอด ต่อเนื่องมาหลายงวดแล้ว งวดนี้ชัดๆ เลขอ่างน้ำมนต์อาตี๋สำเภาทอง งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ก็จากข่าวข่าวล่าสุดเมื่อวานนี้ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสาม ณ บริเวณวัดใหม่สี่หมื่น ตำบลสี่หมื่น อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ก็พบว่าเนืองแน่นไปด้วยสาธุชนคนรักตัวเลขเช่นเดิมค่ะ ยิ่งช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ก่อนวันหวยออกแบบนี้ก็ไม่ต้องพูดถึง ไม่ว่าจะเป็นเหล่าคนดวงเฮงในงวดก่อนๆ ที่ไม่ลืมจะเดินทางมาแก้บน และขอโชคขอลาภอีกครั้ง รวมทั้งคนหน้าใหม่ๆ ที่ได้ยินข่าวเกี่ยวกับความแม่นความตรงของเลขอ่างน้ำมนต์ของวัดแห่งนี้ ก็หวังที่จะปังๆกับเขาบ้าง เพราะเมื่อพูดถึงผลงานที่ผ่านมา ถ้าเพื่อนๆท่านใดได้ตามป้าป๊ะมาตลอด ก็พอที่จะทราบว่า เลขอ่างน้ำมนต์ของวัดแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นอ่างน้ำมนต์ที่อยู่บริเวณด้านหน้าของอาตี๋สำเภาทองและตาไข่ รวมทั้งอีกอ่างน้ำมนต์ที่อยู่บนวิหารของหลวงปู่สุด ก็ปังจริงๆ และปังมาอย่างต่อเนื่องหลายงวดแล้ว โดยเฉพาะงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา ก็เข้าทั้ง สาม ตัวตรงและ สอง ตัวล่าง ส่วนงวดล่าสุด งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสาม อ่างน้ำมนต์หลวงปู่สุดก็มีทั้งเลข สาม และเลข แปด ส่วนอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทองก็ปังไม่แพ้กัน มีทั้งเลข หนึ่ง แล้วก็เลข ห้า ก็ถือว่าเลขในอ่างน้ำมนต์ปังมาต่อเนื่องแบบรัวๆเลยค่ะ นี่คืออีกสำนักที่ป้าปะเน้นย้ำตลอดว่าน่าตาม แต่บางทีก็ต้องอาศัยการจับคู่เลขเอง เพราะรูปที่ได้มาในแต่ละช่วงเวลา การเกาะกลุ่มของตัวเลขจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอย เลขอ่างน้ำมนต์อาตี๋สำเภาทอง สำหรับงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นี้จะพบว่า งวดนี้เลขลอยเด่นชัดเจนมาก ไม่ว่าจะเป็นเลข สอง สาม ห้า เจ็ด แปด หก หรือ เก้า และถ้าสังเกตดีๆก็จะพบว่า สอง สาม สาม สอง แปด เจ็ด เจ็ด แปด เกาะกลุ่มกันชัดเจนมาก หรือถ้าจะจับเป็นเลข สาม ตัวก็อาจจะได้เป็น เก้า แปด เจ็ด ห้า สอง สาม แปด เจ็ด ห้า แต่อย่าลืมนะคะ เลขในอ่างจะมีการลอยหมุนวน และเกาะกลุ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาแล้วก็จับคู่กันเองดูอีกทีนะคะ เพราะของแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านด้วย อ้อ ส่วนชุดน้ำมนต์ของหลวงปู่สุดรอแป๊บนะคะ ป้าป๊ะยังไม่ได้รูปมา ถ้าได้มาจะรีบนำมาลงให้เพื่อนๆเลย ยังไงก็ลองพิจารณาอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทองไปก่อนนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆสมหวังปังๆเฮงๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ